ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วยลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจ อย่าไปเพ่งถ้าเพ่งในสมองส่วนบนก็อาจจะตรึงถ้าเราเอาใจไปจดจ่อที่ปลายจมูกหน้าอกก็จะแน่น เราพยายามสูดลมหายใจให้เป็นธรรมชาติที่สุด การสูดลมหายใจยาวๆผ่อนออกมายาวๆสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน ให้เราคอยสังเกตดูรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราก็พอไม่ต้องตามลึกลงไป การที่ลมสัมผัสปลายจมูกหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ส่วนการสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกปั๊บถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเราก็จะรู้ลึกลงไปอีกว่าการเกิดของใจนั้นการก่อตัวของใจเขาเริ่มเกิดอย่างไร การก่อตัวของขันธ์ห้าเขาเริ่มเกิดอย่างไรซึ่งเขามีอยู่เดิม ตัวจิตตัวขันธ์ห้านั้นมีอยู่เดิมเขาหลงมาเกิดตั้งแต่ยังไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์จนกระทั่งเขามาสร้างภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าขึ้น พระพุทธองค์ท่านหนึ่งให้เจริญสติตัวใหม่เข้าไปทำความเข้าใจเข้าไปแยกเข้าไปคลายถ้าเราสังเกตให้ต่อเนื่องถ้าเห็นช่วงที่ ความคิดเกิด ขันธ์ห้าเกิดใจเคลื่อนเข้าไปรวม ความรู้ตัวรู้เท่าทันเขาจะแยกออกจากกันเอง เราก็จะเห็นการแยกการคลายซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามถ้าเรายังไม่รู้ทันตั้งแต่ต้นเหตุเราก็ตั้งสติอยู่กับลมหายใจใหม่ กับ อยู่หรือว่าอยู่กับคำบริกรรมเพื่อที่จะให้ใจของเราช้าลง กำลังสติของเรามากขึ้น ถ้าความรู้ตัวต่อเนื่องจาก1 นาที2 นาที5 นาที10 นาทีจนรู้เท่าทันใจคลายออกจากขันธ์ห้ากำลังสติก็จะตามดูเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้ารู้ด้วยเห็นด้วยตามดูได้ด้วยค่อยพิจารณา ไม่ใช่ว่าพิจารณาไปเลยถ้ายังแยกแยะไม่ได้ถ้าพิจารณาไปเลยนี่ก็เป็นแค่เพียงปัญญาของโลกีปัญญาของสมมุติใจยังคลายขันธ์ห้าไม่ได้ นี่ถ้าแยกได้คลายได้ตามดูรู้ทุกเรื่องใจจะเข้าไปร่วมก็ให้รู้จักดับ ใจจะเกิดกิเลสเราก็รู้จักละ รู้จักเจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทนทุกเรื่องในชีวิตยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถเจริญสติก็ให้รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ ปฏิบัติธรรมก็ให้รู้จักอะไรคือธรรมอะไรคือสติอะไรคือปัญญาใจที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่คลายจากขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ส่งไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างนี้เราต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยหมดความสงสัยหมดความลังเล กำลังสติที่เราสร้างขึ้นมาก็จะกลายเป็นมหาสติจากมหาสติค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็นมหาปัญญาจากมหาปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในวิญญาณในขันธ์ห้ารอบรู้ในโลกธรรม ศีลสมาธิปัญญาเขาจะรักษาเราเองถ้าถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยมีตั้งแต่กำลังศรัทธาแรงกล้ามากกำลังแรงศรัทธาแรงบุญแรงศรัทธาปรารถนาอยากจะได้บุญปรารถนาอยากจะรู้ธรรมแต่ความเกิดของใจปิดกั้นตัวเองเอาไว้หมดแต่ก็เป็นบุญเป็นธรรมอยู่ในระดับของสมมุติเราต้องหัดสังเกตหัดวิเคราะห์หัดแยกแยะรู้ไม่ทันดับวางอยู่ปัจจุบัน ทำความเข้าใจให้ปรากฏท่านถึงบอกให้เชื่อล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่อยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็จะเป็นวัดทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งเราก็จะมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจน ให้ความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่งทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ